ขอขอบคุณการสนับสนุนนะครับจากการสมัครเป็น Membership ของช่อง Phenomenal จากคุณบุญเบียร์และคุณ Playmaker ด้วยนะครับ รวมถึงการส่ง Super Thanks นะครับของคุณ Veronix นะครับที่ส่งมาให้ถึง สอง คลิปเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทั้ง สาม ท่านนะครับ ทั้งคุณบุญเบียร์และคุณ Playmaker รวมถึงคุณ Veronix นะครับที่ให้การสนับสนุนช่อง Phenomenal มาจนถึงตอนนี้ครับ ขอขอบคุณมากๆเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Phenomenal นะครับผมและนี่คือรายการ Yu Gi World ครับผม แล้ววันนี้ครับเราจะมาเปิดบล็อกครับบล็อกประจำเดือน เจ็ด ครับ นั่นก็คือ Rage of Abyss นั่นเองนะครับ ซึ่งภายในบล็อกนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีของเสริมอะเห็นชัดๆอยู่แล้วนะครับว่าเป็น Chaos Number สามสิบสอง นะครับ ก็คือธีม Shark อะนะครับของภาคเซอลนะครับเป็น Exist นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับภายในเนี่ยก็จะมีของเสริมอย่างธีมฟินสมิธอ่ามีธีมใหม่อ่าไพโมเดียลนะครับที่เป็นมอนเหลืองนะครับ อ่าแล้วก็จะมีธีม Azamina อ่าเนื้อเรื่องของเดียเบลอะไรอย่างเงี้ยของเสริมธีมเดียเบลอย่างกอบบินไบเกอร์หรือกอบบินไรเดอร์เนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งสำหรับใครครับที่อยากเปิด box นี้นะครับ สามารถติดต่อไปได้ที่สปอนเซอร์ของเราครับ ร้าน Modern Card ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใน description นะครับ ลิงก์ Facebook Fanpage นะครับ หรือติดต่อไปได้ที่ Line at at Modern Card ได้เลยนะครับ หรือใครสะดวกไปหน้าร้านครับ สามารถไปได้ที่ตึก Away One Plaza ชั้น สี่ สะพานเหล็กนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน Modern Card ด้วยนะครับ ที่สนับสนุน box นี้มาให้เราเปิดนะฮะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่า box นี้จะอลังการงานสร้างสักแค่ไหนครับไปชมกันเลยครับ ไป มาครับ เรามาเปิดกันนะครับ นี่ข้างในก็จะมีเป็นโทเค็นนะฮะ โทเค็น Chaos Number สามสิบสอง นะครับ แล้วก็จะมีซองบวกหนึ่งแบบนี้นะครับ เปิดเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราจะแบบไม่กักนะครับ ว่าแบบเอ้ยเปิดซองสุดท้ายกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมกูเปิดก่อนเนี่ยแหละนะ มา เดี๋ยวก็รู้ เออ เดี๋ยวเจอกันไอ้หนู น่าจะซูเปอร์ว่ะผมดูจากทรงพระรัตนตรัยและพระไตรปิฎกนะครับ ซูเปอร์จริงๆด้วย แต่ซูเปอร์เป็น synchro ครับ synchro ไววูดป่ะ ultra เชี่ย ultra ครับทุกคน หัวทองนะครับ ไม่ใช่ดอกทอง และเป็น synchro level แปดด้วยถ้าแสงเป็นเซนจูเลียนครับผม โอ้โห มาว่ะ มาถึงก็ได้ ultra เซนจูเลียนเลยครับทุกคน ว้า บ้าบอขอพอกนะครับ สุดยอดเลยอ่ะ แบบ อือแต่ผมไม่ได้เล่นเซนจูเลียนนะครับ ตอนที่ผมเห็นนะ ตอนแรกผมเชี่ยมังกรป่าวะอะไรเงี้ย <laughs> ว่าไปนั่นนะบล็อกนี้ไม่มีของเสริมมังกรนะครับเพราะฉะนั้น รอกันต่อไปนะครับผมอ่ะโอเคไปต่อครับเราจะเปิดจากด้านซ้ายก่อนนะซ้ายไปขวาครับนะฮะเป็นทีมเยือนนะบุกจากซ้ายไปขวาเอ้ยไม่ใช่ทีมเหย้าสิ เอออันนั้นฟุตบอลนะใครดูบอลบ้างไหมเนี่ยช่องผมอะ มา เปิดเลยครับห้าซองไม่กักครับ มา ไปครับ มาดูครับ อือหือเป็น น้องไซเบิร์สนะครับอันนี้เห็นคุณจอมบอกว่าอยากจะเอาไปเล่นกับ Evil Twin อยู่นะครับตัวนี้ไม่รู้ยังไงแต่ว่าก็เก่งอยู่นะตัวนี้โดด turn ฝั่งตรงข้ามได้ครับผมผมจำไม่ได้แล้วแต่แต่คือดูเอฟเฟกต์ตอนแรกมาก็น่าจะเอามาเสริมกับพวก Evil Twin ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคไปต่อครับ ใครอะ น่าจะเป็นแอตแลนเทียนนะเออบล็อกนี้มีของเสริมแอตแลนเทียนด้วยนะเมอร์เมลแอตแลนเทียนอ่ะเออแล้วมีตัวผู้หญิงอ่ะสวยด้วย นะครับอืมเฮ้ย ได้ เนี่ยปลาคาร์ฟมานะครับผมไม่ใช่ปลา โอเค เอ่อไปต่อครับอันนี้เป็น มันเป็นของเสริม B-Force เออใช่ไหมสักอย่างอ่ะชื่อเนี้ยนะครับเป็นตัวต่อตัวแตนตัวผึ้ง อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เวทต่อเนื่องเทนปลายครับอือหือ โอเคไปต่อหัวแลอันนี้ธีมใหม่ครับ จริงๆก็เป็นการเอาของเก่ามาทำใหม่แหละนะครับของบัณฑิตคีดอะนะครับเป็นเมเมทัลมอฟหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าจำไม่ได้ละชื่อมันอะนะ เออถ้าใครเป็นแฟน Duel Monster ก็อาจจะรู้จักนะครับของบัณฑิตคีสนะ โอเคอันนี้ของสามัญนะครับอันนี้ก็ของสามัญ ไปต่อครับดัก น้ำด้วยอ่ะไม่รู้ว่าของแอตแลนเทียนหรือเปล่านะฮะ คือถ้าเป็นน้ำเนี่ยผมสันนิษฐานก่อนเลยว่าแอตแลนเทียนอันนี้อันนี้ธีมอะไรวะ จะบอก Goblin Biker ก็ไม่เห็นมีมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เออไม่รู้อ่ะ หัวแลเป็นธาตุน้ำเออกูว่าแอตแลนเทียนเมอร์เมลเนี่ยแหละ นะครับเพนดูลัม อี เอ็ม นะครับอันนี้เป็น อ่าของเสริมพวกธีมยูเนียนนะครับเออโอเคไปต่อไอ้หนูซุปเปอร์ป่ะในซุปเปอร์มังกรสายฟ้าครับอันนี้คือผมอะตอนแรกที่ออกมาผมคิดว่าเนี่ยมันจะเป็น อีตัวอีตัวน้องที่เราได้ตัวแรกเนี่ยอันเนี้ยของเสริมอีวิทวินแบบไกลๆครับแล้วก็อันเนี้ยของเสริมไซเบอร์ดราก้อนนะเพราะมันเป็นเผาเครื่องจักรนะครับ <laughs> แล้วมันจะมีไอ้ซอมบี้อีกหนึ่งตัวใดๆคือนั่นแหละครับเราได้ super rare นะครับแสงมันเข้าอ่ะแสงอาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะทุกคนอ่ะ จะได้เห็นแสงชัดๆนะครับนี่ได้เป็นซูเปอร์นะฮะมังกรแสงนะฮะเป็นเผาเครื่องจักรนะครับเผาเครื่องจักรได้การ์ดฟอยล์โอเค ลิงก์เมอร์เมล เออแอตแลนเทียนอ่ะกูกูจะพูดอย่างนี้ไปเลยอ่ะนะครับอืมไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นแล้ว นี่ของสามัญเมื่อกี้ อ่าธีม Metal Morph นะครับ โอเคเวชฉับพลันนะฮะ ของ Primordial นะฮะ กับดักนะครับ Metal Morph เอ่อการ์ด Normal Memento นะครับแล้วก็ แล้วก็ซูเปอร์น้องนี่ไงล่ะเมอร์เมลไงล่ะเออเอาสิเอาเฮียหลุดเลยอ่ามาซูเปอร์ครับนะฮะเมอร์เมล แอตแลนเทียน เอาว่าของจริงกูได้ซูเปอร์อ่ะเออ แล้วก็หัว rare นะครับอืมอ่าห้าซองต่อไปครับตอนนี้เราได้ฟอยล์มาซูเปอร์สองแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสี่นะฮะเหลืออีกสี่ซูเปอร์ ดูกันต่อครับว่าจะเป็นอะไร ห้าซองที่สอง ห้าซองที่สองก็ยังคงเป็นของ Metal Morph นะตัวนี้ โอเคไปต่อครับไอ้แก่นะครับผม <laughs> เฮียเรียกเขาซะเสียเลย โอเค ยังไม่มีวี่แววของ Quarter Century นะครับ ไปต่ออันนี้ของ ของฟินสมิธนะครับลิงก์สามนะฮะอ่าฮ่าของเสริมหัวแรถ้าถ้าผมได้แบบ Quarter เป็นน้องผู้หญิงของฟินสมิธเนี่ยผมจะแบบกรี๊ดเลยอะแต่คงไม่ได้หรอกนะครับ โอเค ไปต่อนะปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจิ้งจกยัดไส้เออเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ของเมอร์เมลนะไอไอไอน้ำเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็น shark นะครับผมกูลืมไปว่ามันมี shark ด้วยไอไฟ เออเอา secret เฉยไอเฮีย secret เฉย กับดักครับอันนี้เป็นของสามัญนะครับทุกคน เออว่ะว่าแล้วก็พูดถึงเอฟเฟกต์เลยดีกว่านะครับผมจะย้อนสามใบที่ผมได้มาเลยนะทุกคนมาดูที่กับดักใบนี้ก่อนนะครับ Secret Rare นะครับตัวนี้ชื่อว่า Dominus Impulse นะครับผมเอฟเฟกต์เนี่ยมีเอฟเฟกต์เดียวนะครับเราสามารถสั่งใช้งานการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามควบคุมการ์ดอยู่บนสนามเราสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเราได้นะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งครับเมื่อมีการ์ดหรือเอฟเฟกต์ของการ์ดที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ถูกสั่งใช้งานทำให้เอฟเฟกต์ข้างต้นนั้นไร้ผลครับจากนั้นถ้าเรามีการ์ดกับดักอยู่ในสุสานของเราทำลายการ์ดข้างต้นนั้นนอกจากนี้นะครับถ้าสั่งใช้งานการ์ดใบนี้จากบนมือในช่วงที่เหลืออยู่ของการ duel ครั้งนี้นะครับเราจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ monster ธาตุแสงธาตุดินธาตุลมได้นะครับก็แปลว่าถ้าเรา deck เรามี monster ธาตุแสงอย่างเอฟเฟกต์เวลเลอร์ธาตุดินอย่างแม็กซีธาตุลมแบบดอล็อกเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ไม่ได้นะครับผมก็ลืมอธิบายเทคไปเลยนะฮะ ขออภัยไม่ได้ทำเปิดบ็อคนานนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะการ์ดใบนี้ครับชื่อว่า Forger of the Dawn P O สวาล็อกนะครับผม วัตถุดิบจะต้องเป็น monster ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรสองใบนะฮะอ่าแล้วก็เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งและ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นสำเร็จนะเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ในช่วง standby phase ถัดไปนำการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ทำการอัญเชิญแบบฟิวชั่นได้ที่อยู่ในสุสานของเรา หนึ่งใบกลับขึ้นมือเอฟเฟกต์สองฮะใน turn ของผู้เล่นใดก็ได้เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์กับดัก เราสามารถนำ monster ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรที่หงายหน้าอยู่บนสนาม หนึ่ง ใบออกจากเกม หรือ monster ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรที่อยู่ในสุสานของเรา สอง ใบออกจากเกมทำให้การสั่งใช้งานข้างต้นไร้ผลครับอ่า negate ได้นะครับ แต่ว่าต้อง move monster ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรจาก field หรือว่าหลุมอะไรอย่างเงี้ยออกนอกเกมนะครับ มากันที่น้องเซนจูเลียนก่อนนะครับ ก่อนที่จะอะไรใด ๆ ทั้งปวงนะฮะ น้องเซนจูเลียนที่เปิดได้เนี่ยบอกว่าวัตถุดิบครับจะต้องเป็น monster tuner หนึ่งใบกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งใบหรือมากกว่านะครับเอฟเฟกที่หนึ่งเนี่ยถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบ synchro สำเร็จเราสามารถนำการ์ดที่มีชื่อเอมเบลมา จาก deck ของเราหรือที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นครับเราสามารถทำลายการ์ดที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบ และการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบเอฟเฟกต์สองฮะการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ ยกเว้นอัญเชิญมาจาก Extra Deck นะครับ ถ้าเกิดอัญเชิญแบบปกติมาจาก Extra Deck เนี่ย ก็คือยังถูกทำลายอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบจะชุบขึ้นมาหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับเอฟเฟกต์สามฮะถ้ามีการ์ดที่มีชื่อ Centurion ที่หงายหน้าอยู่บนสนามถูกนำออกจากสนาม โดยเอฟเฟกต์ของการ์ดของฝ่ายตรงข้าม เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานของเรามาบนสนามได้นะครับก็มีเทคอัญเชิญตัวเองครับก็ง่ายดีนะฮะต่อมาครับน้องตัวนี้นะครับเป็นธีมแอตแลนเทียนนะครับส่งเข้าประกวดก็คือ The Sea Emperor Spirit Abyss Shine นะครับผมการ์ดใบนี้ครับนับว่าเป็นชื่อ Mermail นะฮะเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งและ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือ และ monster ที่มีชื่อ Sea Emperor หรือ Atlantean เนี่ยหรือที่มีชื่อ Mermail ที่อยู่บนมือของเรา หรือที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบนำ monster เผ่าปลาเผ่ามังกรทะเล หรือเผ่าวารีที่มีเลเวลเจ็ดจาก deck ของเราหนึ่งใบ เลือกนำขึ้นมือครับหรืออัญเชิญแบบพิเศษมาบนสนาม นอกจากนี้ครับในช่วงที่เหลืออยู่ของ turn นี้เราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster จาก Extra Deck ได้ยกเว้น monster ธาตุน้ำนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สองครับใน turn ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม เราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานออกจากเกม ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งเลยครับเพราะว่าทั้งเป็นใบทั้ง search แล้วก็special deck ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเทคในหลุมในการจั่วหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่า เฮ้ยไม่ได้แย่เลยนะครับกับการทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งเนี่ยมันคือแบบถ้าถ้ามีเอฟเฟกที่แบบอยู่ในหลุมด้วยอะไรเงี้ยก็จะโหดมากๆนะครับ โอเคไปต่อนะครับ เรามี common มา เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ได้ใบซ้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะ เวทสวมใส่อ้าเวทฉับพลันใบนี้ครับ ประกาศชื่อมอนเหลืองหนึ่งใบแล้วสเปรย์ออกมานะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการอัญเชิญเนี่ยจะต้องไม่มีการ์ดบนสนามนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ อันนี้ก็เอามาใช้กับบูอายได้ในอนาคตที่กำลังจะออก Structure Deck นะครับ เก็บไว้นะทุกคน Metal Morph นะครับ โอเค B-Force นะครับ Shark นะครับวาลมอนิก้านะครับ กับดักเคาน์เตอร์นะครับ มาเป็นกับดักเคาน์เตอร์เลยรอบนี้ แล้วก็เวชภัณฑ์อันนี้เป็นของสามัญนะครับ ทุกคนเก็บไว้นะ อ่า แล้วก็ได้อีกใบครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับซิกซามูไรอ่า ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ซิกซามูไรนะครับ ต่อครับ มา ห้าซองที่สามครับ
ทุกคนครับ และแล้วก็เกิดความชิบหายเกิดขึ้นครับ หลังจากช็อตในภาพนะครับที่เราเปิดกันห้าซองที่สามนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆครับ กล้องมันก็อยู่ในโหมดพักตัวโดยที่ผมไม่รู้ครับ เพราะว่ามันก็ยังแสดงจอเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดู ไม่ได้มีอะไรผมก็นั่งอัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งอยู่ดีกล้องดับครับ แล้วมันถึงตอนที่ผมเนี่ยเปิดได้ฟอยล์ครับ แล้วฟอยล์อันนั้นก็คือธีม Azamina ครับ เพราะฉะนั้นผม ต้องขอโทษจริงๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะวาร์ปไปถึงตอนที่ผมเปิดได้ฟอยล์เลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้แม่ง เซ็งอะนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆครับทุกคน
อ่ะต่อนะครับ เอฟเฟกต์ที่หนึ่งครับบอกว่าทุกความเสียหายจากการต่อสู้ที่ monster ที่มีชื่อ Azamina ใบอื่นที่ไม่ใช่ Azamina เรียซิเวียเนี่ยที่เราควบคุมอยู่บนสนามทำใส่ฝ่ายตรงข้ามจะกลายเป็นสองเท่าก็คือตัวอื่นทำ damage ใส่ฝ่ายกลายเป็นสองเท่านะครับยกเว้นตัวนี้แล้วก็เอฟเฟกต์สองใน turn ของผู้เล่นใดก็ได้เนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกต์การ์ดเราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่บนสนามทำให้เอฟเฟกต์ข้างต้นนั้นไร้ผลได้นะครับเป็นการ negate effect นะครับไม่ได้ negate การสั่งใช้นะฮะเอฟเฟกต์สามถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเราสามารถนำการ์ดกับดักที่มีชื่อ Sinful Treasure จาก deck ของเราหนึ่งใบขึ้นมือได้อ่าโอเค ต่อนะครับ Goblin Rider ครับมารัวๆเลยของเสริมบล็อกนี้นะฮะ อ่ะได้นั่นต่อนะครับช่างมัน อ้วนอันต้าว่ะเฮ้ยอันต้าอะไรอะแสงด้วย เฮ้ยอันต้าฟิสมิธป่ะบูไอเชี่ยได้บูไอ ultra ครับเป็นบูไอของมิลเลนเนียมนะครับบูไอคุณปู่นะครับใบนี้เลยครับแล้วก็โดนไคบะฉีกไปนะครับไอเวนนะฮะโอเคได้บูไอคุณปู่อยากรู้เทคป่ะเป็นผมแต่ผมไม่อยากรู้นะเอาจริงๆ <laughs> การ์ดใบนี้ครับชื่อว่า Blue Eye of the Heart นะครับผม Blue Eye ของหัวใจนี่บอกเลยการ์ดใบนี้นับว่าเป็นชื่อ Millennium นะครับแล้วก็เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งนะครับเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์สามของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง duel ละครั้งในการ duel ที่เราสั่งใช้งาน Millennium Ankh เท่านั้นนะครับ Millennium Ankh ก็คือ Millennium Cross นั่นแหละนะครับเวทฟิวชั่นมันนะ นะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือครับนำ Millennium Ankh หรือคอร์สอะจาก deck ของเราหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ เอฟเฟกต์สองครับการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกเปลี่ยนการควบคุมได้นะครับให้ตายหาตายโหงยังไงนะครับจะใช้พัดยึดก็ยึดไม่ได้นะครับตัวนี้เอฟเฟกต์สามครับถ้าฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญ monster ที่มีเลเวลแปดหรือสูงกว่าที่มีพลังโจมตี สามพัน หรือมากกว่ามาบนสนามแบบปกติหรือแบบพิเศษในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถส่ง monster ที่ถูกอัญเชิญมาข้างต้นนั้นลงสุสานและเมื่อทำเช่นนี้ครับอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้มาบนสนามได้นะครับเป็นธาตุแสงนะฮะบูอาย โอเค บูอายคุณปูนะครับผม โอเคยังไม่ได้ฟินสมิธเลยทุกคน ultimate เอ้ยได้ครบสามแล้วใบนี้สวยงามตามทองเรื่องนะครับ โอเคไปต่อ ไปต่อครับแล้วก็ซูเปอร์ว่ะเป็น Exceed Rank สามนะครับ Exceed Rank สามตัวนี้ครับชื่อว่า Rivia Ju Dragon นะครับวัตถุดิบเนี่ยจะต้องเป็น monster ที่มีเลเวลสามคูณสองใบนะฮะ เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งและสองของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเราสามารถนำ Virtue Stream จาก deck ของเราหนึ่งใบขึ้นมือนะครับเอฟเฟกต์สองครับบอกว่าเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งอย่างจากรายการต่อไปนี้นะครับเอฟเฟกต์แรกครับถอดวัตถุดิบ Exceed ออกจาก monster ที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบจากนั้นนำ monster เผ่าปลาเผ่ามังกรทะเลหรือเผ่าวารีที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบเนี่ยกลับขึ้นมือยกเว้นการ์ดใบนี้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สองครับเลือก monster Exceed ที่อยู่บนสนามของผู้เล่นใดก็ได้สองใบถอดวัตถุดิบ Exceed จาก monster ที่เลือกข้างต้นหนึ่งใบและนำวัตถุดิบ Exceed ที่ถูกถอดมาข้างต้นไปเป็นวัตถุดิบของ monster ที่เลือกไว้ข้างต้นอีกใบนะครับอ่าโอเคปั๊มไส้ให้ได้ด้วยนะครับ super Shark นะครับ Shark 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 น้องเคยเห็น Shark หรือเปล่านะครับ Azamina นะครับแล้วก็เมทัลมอฟบอมอริก้าโอเค ไปต่อครับ มาครับห้าซอง ลองสุดท้ายนะครับยังไม่มี ultimate ครับ เออมาต่อครับ ไปต่อ เวทของไวบูดนะครับ แล้วก็เซนจูเลียนครับเป็น ultimate ด้วยเฮีย เจ็บปวดไอ้เฮียเจ็บปวด โอ้โหเจ็บปวดเลยอะได้ ultimate ครับทุกคน โอ้โหจะร้องไอ้เชย คือข้อดีคือไม่เหนื่อยครับในการอธิบายเทคนะครับอืม ไปต่อครับโอ้ยไม่มีแรงเลยเฮีย มือไม้อ่อนละทวยครับซิกซามูไรนะครับ อือหือ โอเคได้ B-Force นะครับข้ามๆไปไหมผมขออนุญาตนะทุกคนข้ามๆไปเลยเชี่ยไม่ไม่ไม่พูดละ ดูดิได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยเมเมนโตครบสามแล้วครับนะฮะโอเค แล้วก็เวชภัณฑ์โอเคของสามัญยังไงก็ได้ โอเคครับได้เมทัลมอฟนะครับโอ้โหกูจะครบแล้วมั้งเฮียตีมเฮียเนี่ย Red Eye อ๋อยังไม่มีไอตัว Red Eye นะฮะร่างจักรกล ร่างตัวเนี้ย มันเป็นมันมีมอนส้มไง Six Samurai Ultra ครับการ์ดใบนี้ครับชื่อว่า Legendary Kelsha Six Samurai Shi En นะครับผมวัตถุดิบครับเป็น monster Tuner เผ่านักรบหนึ่งใบ บวกกับ monster ที่มีชื่อ Six Samurai ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งใบหรือมากกว่านะครับเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบ synchro สำเร็จเราสามารถนำ monster ที่มีชื่อ Six Samurai หรือ monster เอฟเฟกต์ที่มีชื่อชิเอ็นจาก deck ของเราหรือที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบกลับขึ้นมือได้นะครับเอฟเฟกต์สองฮะ turn ละครั้งใน turn ของผู้เล่นใดก็ได้เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ monster เราสามารถทำให้การสั่งใช้งานข้างต้นและผลครับแล้วเมื่อทำเช่นนี้ทำลายการ์ด monster ที่สั่งใช้งานนั้นนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สามครับถ้าการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่บนสนามจะถูกทำลายจากการต่อสู้หรือจากเอฟเฟกต์ของการ์ดครับเราสามารถทำลาย monster ใบอื่นที่เราควบคุมอยู่บนสนามแทนได้นะครับโอเค ไปต่อครับไปต่อ ไปต่อไม่มีแล้วใช่ไหมซูเปอร์หมดแล้วมั้งผมไม่ได้นับเลยนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ซุปอ ultra ใบสุดท้ายชัมเมอร์น้ำ ไอ้เชี่ยทำไมไม่ออก ultimate วะ เฮ้ย ได้ชัมเมอร์น้ำครับทุกคนก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ <laughs> การ์ดใบนี้ครับชื่อว่า The Water Spirit Channeler Area นะครับหรือว่า Area the Water Channeler นั่นเองนะครับเอฟเฟกต์บอกว่าการ์ดใบนี้นับว่าชื่อ Spirit Charmer นะครับเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งและสองของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่ง เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้และ monster ธาตุน้ำใบอื่นที่อยู่บนมือของเราหนึ่งใบนำ monster ธาตุน้ำที่มีเลเวลเท่ากับหรือมากกว่าเลเวลของ monster ใบอื่นที่ถูกทิ้งไปข้างต้นจาก deck ของเราหนึ่งใบขึ้นมือนอกจากนี้ครับในช่วงที่เหลืออยู่ของ turn นี้เราจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ monster ได้ยกเว้นเอฟเฟกต์ของ monster ธาตุน้ำนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สองครับเมื่อ monster ธาตุน้ำที่เราควบคุมอยู่บนสนามถูกทำลายจากการต่อสู้ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่บนมือของเราเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเรามาบนสนามได้นะครับโอเคได้ Charmer น้ำนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง สวยครับเป็นการปิดฉากที่ดีนะฮะ แล้วก็หมดแล้วนะครับโอเคอันนี้เป็นลิงก์ซอมบี้นะฮะคิดว่าน่าจะเป็นของเสริม เอดิตนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับ สรุปฟอยล์กันหน่อยนะครับ box นี้นะครับได้ ultra ทั้งหมดนะครับสามใบนะครับแล้วก็ ultimate หนึ่งครบนะครับ secret หนึ่งครบนะครับ ultra นี้มาจากซองพิเศษนะครับช่างมันนะครับส่วนซูเปอร์เนี่ยเราได้ประมาณ ห้าใบเหรอเดี๋ยวขอนับก่อนนะว่าครบถ้วนหรือเปล่าเผื่อจะมีตกหล่นอยู่ในกองนี้นะฮะอ่าซูเปอร์อีกใบหนึ่งใช่หกครับนะฮะโอเคครบครับ ตามนี้นะฮะมี Azamina ด้วยนะ โอเคครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและถ้าใครครับอยากได้ของเสริมธีมที่เราเห็นจาก box นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นธีม Goblin Biker นะครับหรือว่าเป็นธีม Shark นะครับหรือว่าเป็น Atlantean หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่น่าสนใจน่าสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อไปได้ที่ร้าน Modern Card ได้เลยนะครับหรือว่าอยากสั่งซื้อเป็น box แบบนี้อยากเปิดบ็อคแบบผมนะครับก็ไปที่ Modern Card ได้เลยนะครับใครสะดวกไปหน้าร้านก็จัดไปครับที่ตึก อเววันพลาซ่าชั้นสี่ครับหรือถ้าใครสะดวกสั่งซื้อออนไลน์ครับจะแปะลิงก์เพจ Facebook ไว้ให้นะครับโอเคครับขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับทุกท่านแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
There ain't a story I ain't tell yet. I ain't gonna bully, let 'em tell ya.